เอาแต่ต้นปีเลยดิ
อุ้ยบราซิล อุ้ย
เฮ้ย
อ๋อไอตัวนี้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวเดิมกูมีแล้ว
เฮ้ย
มามามา มามามา บี ที บี ประกอบไปเลยสิบใบ ดวงปีใหม่ของผม ปีใหม่แล้วนะ อันนี้ปีใหม่แล้วนะ ดวงปีใหม่แล้วนะ เข็มเหมือนเดิม เข็มปี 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 ไอ้เหี้ยในรูปยังหล่อ user เก่าไง ชาวี เข็มปี ปากปา โอเค อันนี้เป็นแค่แบบว่าเอาดวงซวยออกไปก่อน อ่าอันนี้แล้วกันเนี่ยอะ ไหนแสงวะไหนไฟวะกูไม่เห็นไฟเลยวะ ใครก็ได้บอกกูที่ไฟอยู่ไหนอะ โอ้โห ไอ้เหี้ย อันนี้ของจริงอันนี้ของดีอันนี้ของดีผมเปิดใบเนี้ยผมรวย ผมเปิดใบเนี้ยผมรวย ไฟบาร์ โปรตุเกส ใครวะ แต่มันชอบเอาเงินหมื่นไปแลกอะเกลือเนี่ยเออ ไอ้เหี้ยมันลิดมาหน่อยดิมันลิดเนี่ย โอ้โห อันนี้มันคือยกตกต่ำใช่ปะ บวกแปดก็ไม่ให้กูนายศาสตร์เอาบวกเจ็ดมาเนี่ย โอ้เหี้ย กาลิน่ายิ้มกาลิน่ายิ้มตอนนี้กาลิน่ากำลังยิ้ม อุ้ย ได้อยู่ ลูนี่วะ บอกห้าลูนี่ วาดี้
Channel switched.
ว่าไงเต๋
Sound resumed.
เปิดไม่มีตีเนี่ยเจ๊งนะ เปิดไม่มีน้องนี่เจ๊งนะ โอ้โห เอาแต่ต้นปีเลยดิ
อุ้ยบราซิล อุ้ย
เฮ้ย
อ๋อไอตัวนี้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวเดิมกูมีแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยไอเหี้ยใครอย่างหมาเลยสัตว์
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาดิปอนเดี๋ยวเขาดิปอน อย่างหมาไอสัตว์
สวัสดีปีใหม่ครับพี่
สวัสดีปีใหม่น้องชายเที่ยวไหน
ไปเที่ยว ออกกำลังกายทุกวัน
เอาดี
อ๋อ
แล้วสรุปไปสตรีมไหน
ตีแบด ไม่รู้เลย น่าจะโอลิแฟน
โอเค
เจอกัน
โอเค
พวงผิว
โอเค
อ่าเฮียจ้า เนียวอียี่สิบเอ็ดจัดไปบวกแปดเปรดี้ฮะ ฮะ อ๋อมีสองใบ ใบนี่แหละเปรดี้ สามแสนสัตว์ฮะ
<laughs>
เฮ้ยพี่พี่พี่เปิดได้มาติญาปารีสอย่าเพิ่งขายนะน้องซื้อ ใช้ ดวงยังกึกกึมปะกึมอ่ะโอ้โห
ของดีแล้วเต๋ของดีแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยมาเลยดิ วิลวิลเปเด้ซีดาน
เอาตรงนะ ไม่นานเมื่อไม่นานเมื่อไม่นานมันมีคนเปิดได้เดอะบอยบวกแปด
ฮาแลนด์ วินิต นี่กูนี่แหละ
เดอะบอยบวกแปด เปิดได้กี่ใบ
ใบหนึ่งเอลเอ็ม
เฮ้ยเอาเอ็ม เฮ้ยเยอรมันเฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
มูเลอร์
ไม่ใช่ไอ้นี่โคเซ่โอ้โห
โคตรโอ้ยใคร <laughs> หนักหนัก
โกเมสไอ้สัตว์ตัวเดิม
หนักหนักจัดเลย
เหี้ย
ไอ้สองตัวนั้นมันยังมีราคาไอ้ตัวนี้โอ้โห โอ้โหแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยห่วยใครเนี่ยโอ้ ไอ้เหี้ยทำไมพี่สวยจังวะไอ้เหี้ยเจ็ดหมื่นล้าน โอลิเวล่า <laughs> ไม่เฮ้ยเหลือมัดริดบวกแปด พี่สองใบเลยเหอะ
ดีเลย ไปเดียวพอ
ด็อกไม่ คือด็อกบาร์มันจะออกใบที่สอง
อ่ะ
เก่าวันนี้ตะลอยไป มาเฮจ้า
เฮ้ยโอ้โหเชลซี
มามามานี่ อุ้ยลูนี่ อาร์บิว
ไอ้นี่ไอ้
อุ้ยใครอ่ะ
แอสซิโคปะ
โอ้ยโจโค
โจโค
อุ้ย อีกตัว
เฮ้ยตอเลส
เฮ้ย ตอเลส
คุยตอเลสอากากปีนี้
โอ้ โอ้ย โอ้ยใจเนาะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของอิตาลี อ่าใครวะ เปียโล บักจิโอ โอ้โหไอ้เหี้ยไปให้ไวเลย ไอ้เหี้ย
หมดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้สองหมื่นกู
สองหมื่นกูเหอะไอ้เหี้ย
เอ้ <laughs> ก็อุทานให้ไงสองหมื่นกูโอ้ อย่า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 เพิ่งขายนี่นะ เอาก่อน ตินยา
คุยอ่ะคุยไอ้เหี้ย
บัตโจ้เหรอมันชื่อบัตโจ้เหรออ๋อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครมีบอกเก็ตไหมกูหน่อยดิกูจะล่อไอ้สัตว์
พี่พี่พี่เอสกันเรามี The Moment เนี่ยดีไหมพี่
คือใครวะ
พวกอองลี The Moment เนี่ย
ดีอยู่นะอองลี
ถ้าถ้าแต่ถ้าเราต้องเอาบวกห้าไปแลกใช่ไหม
ใช่ใช่
The Moment ดีกว่าบวกห้าหรอพี่
อืม
ตัวนะ
ชัวร์
กูมี แล้วพี่จะไปเจอลูกกุลิตไหมเนี่ย
ไม่ไปอ่ะ
อ๋อมีตัวเดียวกันพี่ไม่ขายเลย
กูทำ ฟูไอ้เหี้ยเอ้ยตอนเล็กมันอยู่เหี้ยอะไรวะมิลานมิลานก็เคยอยู่เหรอวะ
ลิเวอร์พูลมิลานแอตเลติโกวันนี้อยู่เยอะ เชลซีไม่ยังอยู่
เอาไปทำฟูมิลานดีไหมว่าตัวกูมีมิลานกี่ตัวมีแบ็คแฮม
โรนลโดพี่ไม่เป็น the moment นะพี่ แล้วก็ค่อยเสียสามร้อยเปลี่ยนแลกคืน
มันได้เหรอมันทำได้แล้วเหรอ
ได้ได้
โดนโดยัง
ได้ ฮะ
โดนโดยังไม่มี
ยังไม่มีเหรอ
ยัง
ไม่รู้ โดนไปพอๆไม่โดนน้อยเวียดเยอะไม่ได้ไปเติมไล่เลี่ยเลี่ยราด เติมตามเกียรติใหม่มา
เนี่ยกูได้กูกูมีกุลิตนะกุลิตแพงปะ
โอ้โหกุลิตเชี่ย
บวกแปดนี่ไงกูมีกุลิต
ไอ้เหี้ย พี่ทำฟูลเชลซีได้อ่ะ กุลิตยุคอยู่เชลซีผมสั้นเกิน ก็ผมยาวๆเลยดิ เออเขาทำฟูลเขาทำฟูลเชลซีได้เลยนะ ตัวเชลซีเขามีสี่ห้าตัวโอ้ยเยอะจัดมาเกเล่ก็มีทำนี่ลองทำให้ดูหน่อย
เนี่ย ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
เออแต่ก็ถ้าคนไม่ชอบมันก็ไม่อยากทำอะเนาะ เอ็มเหลือๆเลยอ่ะ
ฟูมิลานน่าจะเฟี้ยวสุด
โอ้โหคุณมิลานยังกากพี่จริงๆ เชื่อเหอะเชื่อไอ้ตีเหอะทำมาแล้วยังกาก
กาก้า แอล เอ็น น่าสนใจมาตีบวกแปดนะไอสัตว์
เอาดิ เอาดิ พี่ลองปรับบวกแปดเลยแม่งตัดตัดอย่างเวอร์เลยนะบอกให้เห็นปะ แม่งวิ่งอย่างนั้นนู่นอะเสือชีต้า ไม่ใช่ต้องกากาอ่า The Moment
โหวิ่งต่างกันเยอะเลยอะ
ไม่มีขาย อยากได้เปเป้กับเมสซี่ปีแบบบวกแปดอะไรเงี้ยแม่งไม่มีใครขายเลย แล้วกะว่าดูทีมบอลเล่นเองนี่แหละทำมิลานเองไอ้เชี่ยต่อบอลอย่างห่วยเลย เก่งเก่งแต่ลูกแบบเปิดหม่งอะไรเงี้ย แต่คนอื่นอาจจะเล่นเก่งก็ได้นะ
เดี๋ยวกูจัดให้ดูไอสัตว์
มิลานนะนะ
ไม่
เอาดี
ซื้อมาละ
ฮะ กาก้าโอเค เจ็ดแสนล้านโอ้พี่ตะกี้พี่มีห้าล้านล้านเหรอ ใช่ปะหรือว่ามีเท่าไหร่เงินเอ็มอ่ะ อุ้ย เห็นฟีฟ่าเห็นพีเอสเล่นแล้วโอ้โหย พี่มันจะมีพวกแบบพวกวันที่สิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบสองหนึ่ง ไม่รู้ว่าหนึ่งมันจะมีป่าวะ
แค่นี้พอไอสัตว์
มันจะบวกไอ้นี่ด้วยนะบวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันจะมีวันพวกวันพิเศษอ่ะ ถ้าตีบวกวันพิเศษมันจะติด ติดง่ายกว่า
โจโคเหรอ
โจโคมันใส่ไม่ได้นี่ แพงเกิน เจ็ดแสนล้านพี่เอาอะไรเจ็ดแสนล้านมาเนี่ยนะโอ้โหไอ้เหี้ย หลอดมันแบบหลอด
มันจะไม่ยากคุยอะไรล่ะไอ้สัตว์
ไม่หลอดมันไม่สวยพี่เอส
สวย มันจะไม่ยากคุยอะไรล่ะไอ้เฮียดูซะแล้วติดมาไอ้เฮียแตกไปดิพ่อมึงตายกาก้าไปกระตีน
ดูซะ
โว้ย เอาไปเลยโจโคไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย
นี่นะครับคือวันๆคนเขาไม่มีอะไรทำอ่ะ เขาก็จะใช้ชีวิตแบบนี้แหละ เนาะการเล่นเกมนะนะ
ไอเวสมึงจะเอาลูดิเกอร์ไหมเนี่ย ไอเวสมึงจะเอาลูดิเกอร์โมดิไหมเนี่ยกูจะใช้เอ็ม
ลุงขายไปก่อนก็ได้ลุงผมยังไม่มีครับเอ็มอ่ะ
ขายที่อะไรเขารับนอกกันเฮ้ยนี่มีฟรีอยู่
โหสองล้าน <laughs>
ซื้อมาต้องหกพัน ขายฟรีไป
อยากกำไรให้ค้าขาย แต่ถ้าอยากชิบหายให้ตีบวกเหมือนรีเบิร์ตนะครับทุกคน นะ คุ้ม คุ้ม อันนี้จริงๆ ไปถึงบริษัทฟีฟ่าเนี่ยคุ้ม ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่มีพวกแบบ ไอ้เหี้ยโทนี่โค้ดหน่อยวะไอ้สัตว์จะมาตีบวกเนี่ยไอ้เหี้ย
พอแล้ว ตอนนี้คนไม่อยู่ทีมอื่นเลยเหรอวะ อยู่ในมาดริดเหรอ
ไม่ ใช่ โอ้ยถ้าติดมานะสี่ห้าหมื่นต้องมีเมื่อกี้เนี้ย
จริง และตัวเดียวด้วย
ตัวเดียวก็เฮียมีหลายตัว
<laughs> เฮ้ย ดักเลยนะ
ไม่ตั้งไว้เฉยเผื่อหลุด
หลุดยังไง โอ้โห สุดยอดอ่ะ
อะไรสุดยอดวะ
การที่พี่เล่นฟีฟ่าเนี่ย สุดยอดจริง
ดูริเกอร์ผมมีแล้วนี่ไงให้ดู
ๆเจ้าบอกแปลกไง
เนี่ยทีมผม เนี่ยดูริเกอร์นี่ไง เปิดได้